อะไรที่พี่ดวงเห็นบ่อยๆ แล้วรู้สึกโอ้โหน่าเสียดายใช่ไหมคะก็คงเป็นตอนที่เวลาเซลล์บอกราคาลูกค้านะคะ มันจะมีอยู่ข้อผิดพลาด 3 อย่างที่เห็นบ่อยๆ คือข้อแรกเนี่ยบอกด้วยความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะทั้งน้ำเสียงท่าทางหน้าตานะคะ ของราคาประมาณ 100,000ราคาประมาณ 100,000 บาทอะค่ะ คือไม่มั่นใจในตัวเองด้วยน้ำเสียงแล้วนะคะ แถมหนักกว่านั้นนะคะ ต่อท้ายว่าแต่ต่อรองได้นะคะ คือจบเลยนะคะ <laughs> ถ้าเราพูดแบบนี้คือจบ คือและแสดงว่าตัวเรายังไม่มั่นใจเลยว่าของเราคุ้มค่า ยังไม่มั่นใจเลยว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเขาจะได้อะไรนะ เพราะฉะนั้นน่าเสียดายค่ะ ข้อ 2 คือพูดเรื่องราคาเร็วเกินไปนะคะ ในลักษณะที่ลูกค้ายังไม่ได้รู้เลยว่าไอ้ของชิ้นเนี้ยมันจะช่วยเขายังไง ช่วยเขาได้มากแค่ไหน มันคุ้มค่าไหมนะคะ บอกไปตั้งแต่ในช่วงแรกๆ ปิดการขายเร็วเกินไปนั่นแหละจะทำให้เราเสียดีลนั้นไปเลยนะคะ ข้อ 3 คือบอกราคาแบบห้วนเกินไปอะค่ะ คือบางทีลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่เราก็ตอบ 100,000 200,000 ไปเลยนะคะ